แสงแดดยามเช้าส่องผ่านต้นไม้ในหมู่บ้าน เจ้าดำกำลังนอนอยู่หน้าร้านชำของป้าแต๋ว มันกระดิกหางเบาๆเมื่อเห็นป้าแต๋วเปิดร้าน ป้าแต๋วเปิดประตูร้านชำ มองเห็นเจ้าดำแล้วยิ้มอย่างเอ็นดู ตื่นแล้วเหรอเจ้าดำ มากินข้าวกันลูก ป้าแต๋วเอ่ยขึ้น เจ้าดำลุกขึ้น เดินมาหาป้าแต๋ว แล้วยื่นจมูกไปดมถ้วยข้าว ก่อนที่จะกินอย่างเอร็ดอร่อย ขณะที่เจ้าดำกำลังกินข้าว มันมองเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อนายแว่น เดินเข้ามาในร้าน ทำท่าลับๆล่อๆ ป้าแต๋วเงยหน้าขึ้นจากการจัดของในร้าน แล้วเอ่ยทักทายนายแว่นด้วยรอยยิ้ม สวัสดีจ้า วันนี้ซื้ออะไรดีจ้า นายแว่นเดินเข้ามาใกล้ๆ ทำท่าลังเล มองไปรอบๆร้าน เจ้าดำละสายตาขึ้นจากถ้วยข้าว มองไปที่นายแว่นด้วยสายตาที่ระแวดระวัง พอป้าแต๋วเผลอ นายแว่นก็หยิบขนมบนชั้นใส่ในกระเป๋าเสื้อทันที เจ้าดำกระโจนใส่นายแว่น เห่าดังลั่น ทำให้นายแว่นตกใจและทำขนมตกจากกระเป๋า ป้าแต๋วรีบหยิบโทรศัพท์โทรแจ้งตำรวจ ขณะที่นายแว่นพยายามจะหลบหนี ตำรวจมาถึงได้จับกุมนายแว่นทันที และได้นำตัวไปให้ปากคำที่โรงพัก ป้าแต๋วทรุดตัวลงกอดเจ้าดำอย่างซาบซึ้ง แล้วได้นำเจ้าดำไปเลี้ยงที่บ้านอย่างมีความสุข